เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาข้อ 5 ถ้ามุมอยู่ในตำแหน่งมาตรฐาน จงหาว่าด้านสั้นที่สุดของมุมในแต่ละข้ออยู่ในจตุภาคใดอ่ะ 5.1 เขาให้ไซน์เซตาเป็น5ส่วน13อ่ะ สิ่งที่เราต้องพิจารณาเลยคือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้มันคือค่าเป็นบวกถูกปะสิ่งที่เราต้องทำก็ไม่มีอะไร เราก็มาเช็คเลย จากวงกลมหนึ่งหน่วยว่าจตุภาคไหนที่ให้ค่าไซน์เป็นบวก อ่ะ สิ่งที่ให้ค่าไซน์เป็นบวกคือ quadrant ที่1แน่นอน ค่าไซน์ดูที่ค่า y เนอะอ่ะ quadrant ที่2ไซน์ก็เป็นบวก quadrant ที่3ไซน์เป็นลบ quadrant ที่4ไซน์เป็นลบ เพราะฉะนั้นมีแค่2 quadrant เท่านั้นที่จะให้ค่าไซน์เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าคือจตุภาคที่1และ2อ่ะก็เขียนเป็น Q1 Q2 ก็ได้เนอะโอเค ข้อ 5.1 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ดูแค่ว่าเป็นเครื่องหมายเป็นบวกหรือลบแค่นั้นก็พอละต่อมาข้อ 5.2 ฟึบ cos เท่ากับลบ4ส่วน5อ่ะ อันนี้เรารู้ว่ามันเป็นลบฟึบ cos เป็นลบ มาดูซิ ในวงกลมหนึ่งหน่วย cos เป็นลบ quadrant 1 cos เป็นบวกไม่ใช่แล้ว quadrant ที่2 cos เป็นลบได้แล้ว quadrant ที่3 cos เป็นลบได้แล้ว quadrant ที่4 cos เป็นบวกเพราะฉะนั้นตอบได้แล้ว มีแค่2 quadrant เหมือนเดิม ตอบเลยเป็นจตุภาคที่2และ3ก็คือ Q2 Q3 นั่นเองเรียบร้อย เห็นไหมไม่ยากเลยอันนี้ ดูแค่เครื่องหมายก็พอแล้ว ต่อมา tan theta เป็นลบ2อ่ะ โอเค มาดูซิ tan theta เป็นลบ2มันเป็นลบ เป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูวงกลมหนึ่งหน่วยเหมือนเดิม อะไรเอ่ยที่ให้ค่า tan เป็นลบ บวกหารบวก ได้บวก ไม่ใช่แล้ว บวกหารลบได้ลบลบหารลบได้บวกไม่ใช่แล้ว บวกหารลบโทษทีลบหารบวกได้ลบเป็น quadrant ที่2กับ quadrant ที่4เนอะโอเค เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าเป็น quadrant ที่2กับ quadrant ที่4ที่ให้ค่า tan เป็นลบจตุภาค ที่ 2 และ 4 Q2 Q4 จบแล้ว ก็นั่งดูจากจตุภาคเอาไม่มีอะไร ประมาณนี้ ต่อมา 5.4 ครั้งนี้เขาถามแทนเป็นบวกบ้าง แทนเป็นบวก ก็คือตรงข้ามกับข้อเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เราได้2กับ4ไปแทนเป็นลบ เพราะฉะนั้นบวกก็คือ quadrant 1กับ quadrant 3บวกหารบวกได้บวก ลบหารลบได้บวกนะจ๊ะ ระวัง quadrant 3ดีๆ ตอบเลยจตุภาคที่1กับ3หรือ Q1 และ Q3 นั่นเอง เรียบร้อย ตอบแล้ว ต่อมาข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด ข้อ 5 นี้ 5.5 เขาถามไซน์เป็นบวก ไซน์เป็นบวกก็ไม่มีอะไรป่ะ ดูจาก quadrant เอาไซน์เป็นบวกเนอะ ไซน์เป็นบวก quadrant 1ชัวร์ quadrant 2ชัวร์ quadrant 3เป็นลบ quadrant 4เป็นลบตอบ2 quadrant เหมือนเดิม จบแล้วไม่มีอะไรเลย ตอบเลย quadrant ที่1และ quadrant ที่2นั่นเอง เรียบร้อย หรือก็เขียนเป็นจตุภาคก็ได้เนอะโจทย์เขาใช้คำว่าจตุภาคที่1และ2โอเค ประมาณนี้ ข้อ 5.5 ก็จบแล้ว เห็นไหมไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เราต้องทำแค่ดูว่าค่าของฟังก์ชันนั้นเป็นบวกหรือเป็นลบ แล้วมันคือฟังก์ชันอะไร แล้วก็เช็คจากวงกลม1หน่วย บวกบวกลบบวกลบลบบวกลบ ไม่มีอะไรเลย ถ้าจำวงกลม1หน่วยได้ก็จบแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลย โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อ 5 นี้ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้